All New TRITON ตัวนี้นะคะ ได้รางวัล Good Design Award ปี 2023 ค่ะ แล้วได้รางวัลเครื่องหมาย G Mark ที่ได้มาตรฐานระดับโลกด้วยนะคะ ตัวนี้ทำไมถึงได้มาตรฐานระดับโลกนะคะ มาดูกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งสังเกตไหมคะว่ากระจังหน้าตัวนี้จะใหญ่มาก ใหญ่เพราะอะไร เพราะเวลาที่ลมเข้ามาเนี่ยมันจะช่วยระบายความร้อนได้ดีเห็นไหมคะ นอกจากความสวยงามและยังได้ช่วยในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์และได้ของความปลอดภัยและระบายความร้อนด้วยค่ะ จะสังเกตดีๆนะคะ ตัวนี้จะมีทั้งสองฝั่งนะคะ จะมีพลาสติกด้านข้าง คอยกันลมไม่ให้เข้าด้านข้าง ซึ่งจะได้เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อจะช่วยให้ระบายความร้อนได้ดีเยี่ยมยิ่งขึ้นค่ะ มาถึงเรื่องความสว่างของไฟข้างหน้านะคะ เป็น multi projector นะคะ LED ตัวนี้นะคะออกแบบมานะคะ มีให้ถึง 3 ดวงด้วยกันเห็นไหมคะ ออกแบบมาได้แบบว่าละเอียดแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากๆ แล้วก็เน้นของความปลอดภัยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนคืนสว่างมาก สว่างไปยันข้างๆเลยค่ะ มาดูที่ตัวฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้นะคะจะออกแบบเส้นสายลายเส้นตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ เส้นสายลายเส้นตัวนี้มันจะช่วยรีดลมทำให้สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานน้อยลงทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นค่ะ มาที่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ Mitsubishi ก็ได้ออกแบบเจ้า All New TRITON ตัวนี้นะคะ สังเกตไหมคะว่าคิ้วล้อตัวนี้เป็นแบบเหลี่ยม มีเส้นสายโค้งรับกับการรีดอากาศได้อย่างดีนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่คิ้วล้อรุ่นอื่นเนี่ยจะเป็นแบบโค้งๆกลมๆ แต่ตัวนี้จะออกแนวเหลี่ยมทำให้ดูแข็งแรงบึกบึนมากยิ่งขึ้นค่ะ เสริมความเท่ได้ที่สุดๆเลยนะคะ แล้วเรื่องของการรีดอากาศนะคะ Mitsubishi ทำดีมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราจะมีช่องเส้นสายการรีดอากาศนะคะ ต่อเนื่องโค้งรับกันมาไปถึงด้านข้างตัวรถแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยให้ รีดไปถึงข้างตัวรถแล้วก็ดันมาสุดข้างหลังนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้แหละค่ะ ที่จะช่วยลดแรงเสียดทาน แล้วก็รีดอากาศลดค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน และทำให้คุณลูกค้าประหยัดน้ำมันได้สูงสุดแน่นอนค่ะ มาดูที่ด้านหลังนะคะ Mitsubishi ก็ได้ออกแบบเป็นสปอยเลอร์หลังแบบนี้นะคะ เป็นการช่วยรีดลมอย่างดีได้อีกแบบหนึ่งนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้นะคะ ตัวเปิดฝาท้ายเรามีตัวล็อกฝาท้ายมาให้แล้วด้วยค่ะ เพิ่มความปลอดภัยของการที่กันคนเปิดจากด้านหลังนะคะ มาดูไฟค่ะหูไฟตัวนี้นะคะ เป็นไฟที่ดวงใหญ่มากๆ การดีไซน์ไฟมายาวแบบนี้นะคะทำให้มองเห็นชัดเจน แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นตัวนี้นะคะ จะดีไซน์เป็นตัว T แบบนี้ตรงตัว T เนี่ยจะเป็นไฟ LED ค่ะ เพิ่มความปลอดภัยและการเห็นได้ชัดได้ดีเยี่ยมยิ่งขึ้นค่ะ และดีไซน์ภายในนะคะ ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ มาพร้อมกับความบึกบึนและออกแบบได้ใหญ่นั่งสบายมากๆนะคะ มาพร้อมกับจอ 9 นิ้วนะคะ และ Mitsubishi Touch ก็คือปุ่มกดนะคะ ดีไซน์ให้ใหญ่กดได้สะดวกนะคะ ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นค่ะ มาพร้อมกับเบาะที่ออกแบบให้รองรับกับสรีระ มันจะง่ายต่อการเวลาที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดนั่งไกลๆเนี่ยจะรู้สึกไม่เมื่อยล้านะคะ และนี่คือการดีไซน์ทั้งหมดของ Mitsubishi All New TRITON นะคะ ที่ได้รางวัล Good Design Award 2023 มาได้นะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ ไม่ได้ว่าเน้นเรื่องความสวยงามอย่างเดียว ยังเน้นเรื่องของความปลอดภัย เน้นของการรีดลมลดค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานได้ดียิ่งขึ้นนะคะทำให้ลูกค้าทุกท่านได้อรรถประโยชน์ได้สูงสุดเลยค่ะ ใครที่สนใจอยากจะเห็นรถตัวจริง อยากจะทดลองขับ และอยากจะรู้ว่าแคมเปญมีดียังไง ทักแม่หญิงตามที่เบอร์ข้างล่าง และ ID Line ข้างล่างได้เลยนะคะ รับรองค่ะ คุณจะได้สิทธิประโยชน์เหนือใครแน่นอนค่ะ